สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในหนึ่งทิโมธีบทที่ห้านะครับในข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบหกนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการเตือนหญิงม่ายนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องของการตักเตือนหญิงม่ายในข้อที่สิบสามถึงสิบหกว่านอกจากนี้เขาเป็นคนเกียจคร้านเที่ยวไปบ้านนี้บ้านนั้นและไม่ใช่แต่เกียจคร้านเท่านั้นแต่ยังปากบอนด้วยและเที่ยวไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นพูดสิ่งซึ่งไม่ควรจะพูดเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกแม่ม่ายสาวสาวนั้นมีสามีมีบุตรและดูแลบ้านเรือนเพื่อไม่ให้ศัตรูมีช่องทางนินทาได้ด้วยว่าบางคนได้หลงไปตามพยามารไปแล้วและถ้าผู้หญิงผู้มีความเชื่อคนใดมีญาติพี่น้องที่เป็นแม่ม่ายก็ให้เขาช่วยเลี้ยงดูอย่าให้เป็นภาระของคริสตจักรเลยเพื่อคริสตจักรจะได้สงเคราะห์คนที่เป็นแม่ม่ายไร้ที่พึ่งจริงๆตอนนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับที่เป็นการพูดในอีกแบบหนึ่งเราได้มีการจะพูดก่อนหน้านี้พูดถึงแม่ม่ายที่เป็นชมรมแม่ม่ายที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นแต่ตอนนี้กำลังพูดถึงแม่ม่ายที่ค่อนข้างจะสร้างปัญหานะครับเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีแม่ม่ายที่ดีและแม่ม่ายที่ไม่ดีและก็ตอนนี้กำลังพูดถึงแม่ม่ายที่มีปัญหาและต้องเตือนนะครับข้อที่ สิบสามถึงสิบหก นี้ได้พูดถึงสิ่งแรกก็คือพระคัมภีร์ได้เตือนหญิงม่ายว่าระวังที่จะไม่ให้คนอื่นเนี่ย มีข้อที่จะนินทาเราได้ในสมัยนั้นทิโมธีนั้นรับใช้ที่เอเฟซัสเมืองเอเฟซัสเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยรูปเคารพ เมืองเอเฟซัสเป็นเมืองที่มีคนคอยหาเรื่องเปาโลตลอดเวลา เมืองเอเฟซัสเป็นเมืองที่คนที่ไม่ชอบเปาโลมีเยอะมากเปาโลเองเคยถูกจับเข้าไปในศาลที่ว่าการเมืองเอเฟซัสด้วยเปาโลเองก็เลยเตือนพี่น้องเหล่านั้นว่าเมื่ออยู่ในที่นั่นเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างเหมือนกับพวกชมรมแม่ม่ายเพื่อพันธกิจเหล่านี้เนี่ยนะครับแต่มีบางคนพระคัมภีร์ใช้ว่าบางคนที่เกียจคร้านไม่ยอมทำมาหากินไปยุ่งเรื่องชาวบ้านขึ้นบ้านนี้ลงบ้านนี้ขึ้นบ้านนั้นนะครับแล้วก็ยังแถมปากบอนด้วยนะครับคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นอันตรายและกันเองในจุดนี้พูดถึงการเตือนหญิงม่ายเหล่านี้เนี่ยนะครับสิ่งแรกที่พระคัมภีร์กำลังเตือนคืออย่าให้มีใครตำหนินะฮะสิ่งแรกก็คือพระเจ้าต้องการเตือนหญิงม่ายที่จะไม่มีข้อตำหนิเพราะเราอยู่ท่ามกลางสังคมอย่าให้อะไรเกิดขึ้นข้อที่สิบสี่บอกว่าข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกแม่ม่ายสาวสาวนั้นมีสามีมีบุตรและดูแลบ้านเพื่อไม่ให้ศัตรูมีช่องทางนินทาได้ท่านแทนที่จะเสียเวลากับการไปยุ่งเรื่องชาวบ้านก็ยุ่งเรื่องในบ้านตัวเองดีกว่าที่การมีสามีนั้นเพื่อจะได้แทนที่จะนินทาชาวบ้านก็นินทาสามีแทนไม่ใช่นะครับแทนที่จะไปนินทาชาวบ้านก็หาเวลามาทำงานบ้านแทนนะครับขอหนุนน้ำใจว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือให้แม่ม่ายเหล่านี้เนี่ยนะครับมีเวลาที่จะดูแลบ้านของตัวเองนะครับได้ไม่ต้องไปทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยในข้อที่สิบห้าบอกว่าเพื่อไม่ให้คนที่เป็นศัตรูก็คือพวกที่ไม่เชื่อเนี่ยนะครับเป็นคนที่ว่าเราได้ในข้อที่สิบสี่เนี่ยนะข้อที่สิบห้าบอกว่าแต่มีบางคนก็ไม่ยอมทำตามทำตามที่มารต้องการ ทำตามใจของตัวเองนะครับนั่นคือสิ่งแรกนะครับเตือนแม่ม่ายนะฮะหัวข้อที่สองคือการดูแลหญิงม่ายพระคัมภีร์ในข้อที่สิบหกได้พูดถึงว่าผู้เชื่อที่มีญาติเป็นแม่ม่ายจะต้องดูแลพวกเขาไม่ใช่โยนภาระมาให้คริสตจักรบางคนอาจจะมีหญิงม่ายที่ลำบากอยู่แล้วก็แน่นอนว่าไม่ทำการทำงานอะไรแล้วก็โยนภาระมาให้คริสตจักรพระคัมภีร์บอกว่าไม่ได้นะการที่เรามีญาติพี่น้องก็ต้องดูแลญาติพี่น้องของตัวเองก่อนเพื่อคริสตจักรจะได้ไปสงเคราะห์คนอื่นต่อไปในตอนนี้กำลังพูดถึงอันที่สามครับคือความรับผิดชอบของคริสตจักรต่อชุมชนแม่ม่ายคือคนที่ไม่มีใครเลี้ยงดูคริสตจักรมักจะจบลงด้วยเรื่องของการดูแลคนภายในคริสตจักรแต่คริสตจักรที่เข้าใจตั้งแต่คริสตจักรในสมัยนั้นไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไรแต่พระเจ้าต้องการให้กันงบประมาณของคริสตจักรเอาไว้เพื่อจะดูแลคนที่เป็น คนที่ต้องการความช่วยเหลือ การช่วยเหลือ สังคมสงเคราะห์เป็นเรื่องที่สำคัญมากในคริสตจักรของพระเจ้าตั้งแต่ยุคแรก และคริสตจักรปัจจุบันนี้หลายแห่งก็ถือว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคริสตจักรแต่จริงๆแล้วคริสตจักรจะต้องใส่ใจด้วยแต่การที่จะใส่ใจเราจะต้องวางระบบระเบียบให้ดีไม่งั้นความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้น ในพระคัมภีร์ตรงนี้พระเจ้าไม่ต้องการให้โยนความรับผิดชอบมาให้คริสตจักรเพราะว่าคริสตจักรจะต้องดูแลแต่คริสตจักรหลายครั้งเราไปดูแลเรื่องไม่เป็นเรื่องพันธกิจที่พระเจ้าต้องการนอกจากประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าแล้วก็คือการดูแลหญิงม่ายลูกกำพร้า ที่เป็นพันธกิจที่พระเจ้าต้องการธรรมะที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้าต้องการในยากอบบอกชัดเจนดังนั้นเองสิ่งเหล่านี้คริสตจักรต้องไม่ลืมนะดังนั้นเองเราต้องอธิษฐานเพื่อคริสตจักรด้วยนะครับที่จะไม่ลืมว่าคริสตจักรไม่ใช่เพียงแต่แค่ช่วยทางด้านจิตวิญญาณของคนแต่ต้องช่วยฝ่ายเนื้อหนังของเขาต้องมีงานสังคมสงเคราะห์ด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในคริสตจักรเพราะคริสตจักรในยุคแรกได้วางแบบอย่างไว้หลายครั้งที่เราขาดพรจากพระเจ้าเพราะเราใส่ใจเฉพาะงานของพระเจ้าที่เป็นด้านจิตวิญญาณจนเราลืมว่าพระเจ้าไม่ได้รักเฉพาะคนที่เป็นคริสเตียนเท่านั้นแต่บางทีเราเองต้องใส่ใจกับคนที่โลกทอดทิ้งด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกและพระองค์ได้ทรงใช้พวกเราเป็นพันธกรของพระเจ้าดังนั้นเองนะครับตอนนี้เราต้องรับผิดชอบต่อชุมชนที่เป็นแม่ม่ายเหล่านั้นนะครับคำว่าแม่ม่ายนั้นก็คือคนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงไม่ใช่ช่วยไปเรื่อยนะครับช่วยไปเรื่อยนั้นเราช่วยไม่พอหรอกครับดังนั้นเองวันนี้พูดสามประการครับด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องของคำเตือนนะอันที่หนึ่งมีการเตือนหญิงสาวทั้งหลายนะครับอันที่สองก็คือแม่ม่ายเนี่ยนะครับเราเองต้องช่วยกันดูแลนะครับโดยเฉพาะยิ่งคริสตจักรจะต้องดูแลสำหรับชุมชนที่เป็นหญิงม่ายที่ไม่มีใครดูแลจริงๆนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกเราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้า เรารู้ว่าการที่คริสตจักรจะต้องดูแลหญิงม่ายเราเองจะต้องตักเตือนเขาเราจะต้องดูแลเขา และเราจะต้องใส่ใจ ในความลำบากยากจนของเขา ขอโปรดให้คริสตจักรได้ใส่ใจเรื่องเหล่านี้ และ มีท่าทีถูกต้อง โปรดให้เราแต่ละคนได้ใส่ใจ คนที่มีความต้องการอย่างแท้จริง และไม่รู้จะหันไปทางไหน แต่เราจะช่วยตามอัตภาพที่เรามีสถานการณ์ของคริสตจักรในปัจจุบันนี้ เราขอพระองค์เจ้าโปรดให้เราใส่ใจกับคนที่ลำบากยากจน ที่ไม่มีความช่วยเหลือจากที่ใดๆเลย อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ใจพรครับ